โอ้ยแหลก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  ยังไม่ชินอ่ะ กับการเก็บรถ
เสเป็นไงบ้างนี่เส
อืม
ใช่ไหม
นิดหน่อยมันก็มีอยู่
จะภาพยังพี่
ยังเลยยังไม่มีวุ้นเลยต้องไปรับวุ้นก่อน
เหรอ
ใช่วุ้นหมดแล้ว วุ้นหมดเกลี้ยงเลย ต้องรับสองชุดเหรอ
ใช่พี่
แป๊บนึงนะ
ชุดเดียวก็ได้เดี๋ยวผมแบ่งให้สิบอัน
แปด สี่ห้าเจ็ดสองแปด
แคปหมูแคปหมีแคปมาดูหน่อย
เฮ้ยพี่แม้วันนี้เรารันปกติเนาะรันรันร้านใช่ไหม
ร้านปกติ ร้านปกติครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแอร์อี
สี่ห้าเจ็ด
รอ
เทอร์ลูกหนึ่งทุ่มครึ่งก่อนก็ได้ครับ
โอเคครั
เอามาไม่เยอะอย่ามาจับกัน
บ
ของเรายังไม่มีใครมาลงทะเบียน
เพลงเข้านี่ผมหูเคลือบทองเลยนะพี่แซค
อะไรนะ
เพลงเข้าเมือง
หน้าแก่
ผมเหรอ
ใช่ใช่
อะไรอ่ะเพิ่งดีหน้าแก่แล้วเหรอ
หนูถ้าคนถ้าคนติดดาวขึ้นแบบว่าถ้าคนติดดาวเข้ามาแล้วหนูฝากพี่แม็กฝากบอกหน่อยนะเผื่อพี่แม็กลืม เรื่องทะเบียนแอร์ดรอป
ยังไม่มีคนลงเหรอ
ใช่คนติดดาวยังไม่เข้ารอก่อน ฝากย้ำให้หน่อยพี่แม็กลืม
เหนื่อยนิดหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
น้องหลง เหนื่อยกับเมื่อวานเฉยๆเมื่อวานแบบเหมือนไม่ได้พักผ่อนเท่าไหร่ครับเมื่อวานนั่งรอรถนานมากเลย รู้สึกแบบ แบงแบง นั่งรอรถนานแล้วก็พักผ่อนน้อยด้วย เป็นไงกันบ้างครับสบายดีไหมพี่ชัดทุกคนน้องหลงหายป่วยแล้วเนาะ ไม่มีใครตอบเลยวะ พักแล้วพี่นอนตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย เราต้องหาตังค์จ่ายค่าไฟก่อนนะ
อ่ะ
ไม่มีใคร
เขาร้องเพลงไหม
อะไรนะ
อยากฟังเขาร้องเพลงอ่ะพี่ไอโกะ
ที่ไหน
ไม่รู้
เหมือนลิศเลยเมื่อกี้
โอเคเลย น้องหลงก็ต้อง เห็น repost หนุ่มๆเยอะเลยนี่ <laughs>
แม่ลิศมาแล้วลิศไปลงทะเบียนให้หน่อยนะลิศ
อืมผมจะลองให้
ไม่ได้ยินเสียงอิ่มเอมโอเคเอาป่า ได้ยินเสียงอิ่มเอมหนูพูดอะไรลูก
ถามว่าเปี๊ยะไปไหนเปี๊ยะ
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่ไม่รู้อ่ะหนู
เธอได้แล้ว เห็นเธอมีความสุขแล้ว ก็ไม่ค้างคาอะไร ลืมเธอได้แล้วอยากลืมก็ลืมได้แล้วเพราะเธอไม่จำอยู่แล้ว ว่าเคยรักกันแค่ไหน ภาพของเรา ที่มันยังจำฝังใจ ต่อให้ลบออกไป ก็ลืมไม่ได้
ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่หิวเลยน้องหลงกินข้าวยังพี่ชายกินข้าวกันยังครับ
มันไปกับเขาได้ดี โปรดลืมฉันคนนี้ไม่มีอะไรคิดถึ
แซกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้เราอยู่กันเยอะป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นอีเทอร์กันไหม
ไม่
ได้นะเราไปไปเล่นเที่ยวได้นะ
ขอแบบผ่านของนะขอแบบผ่านของนะงานผ่านนะมากันเยอะๆนะครับ
ถูก ถูกเราหารอยู่แล้ว
มันไม่มอม ไม่มอม ไม่มอมเกิดงอมแทนอะไร ไม่มอมแต่งอมแทน ฟังเพลงนี้เหรอ
ไม่มีดูไว้อยู่สามคนนั้น
อืม
มาเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปะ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 
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ย นี่ใครครับนี่บัง
รถสี่ว่างสามลูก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 เดิม
ครับชื่อบังครับชื่อบัง
เป็นเรื่องบังบังมีนามสกุลไหม
ครับ ลานกิจครับลานกิจ
มีครับมี
ไปไปวานมาไหมวาน
บังชื่อนามสกุลอะไรวทฟอ่ะ
ไปไปไหมอีกคนนึงหนูหนูไปรออีเทอร์เลยก็ได้ลูก
ไอ้นี่ผมมานามสกุลอะ
เนี่ยนะพี่ไปด้วยเลยพี่
ได้หนูมาขึ้นมา หนูขึ้นมาขึ้นได้ไหม ไปมานี่ไงได้ละ อ่ะ
อีเธอเพื่อนอลีเธอเพื่อนเด็ด ไม่เหรอ
มาน้องสนีไปไหนหรือเอฟ
โอ้แหลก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  แหลกอะ
ลูกไหนพี่แม็กเมื่อกี้คุยโทรศัพท์
อ่าลานกิจหนู
เฮ้ยพี่นันสวัสดีครับ
ลานกิจลานกิจ
สวัสดีครับทุกคน
มาเหรอพี่
ไปด้วย
สวัสดีครับ เอาดึงให้หมดเลย
ไปอย่างควง กับคนที่เสียนทาง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทาง อ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน
มันที่ไหนมา
เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพาเจ้ายา
จริงเพลงมอผมจัดเลย
ไอคนเฒ่าอะ
ช่วงนี้เปิดเพลงอะไรก็เข้ากับตัวเองนะ <laughs> ไม่มีใครขายวุ้นเลยเหรอ
เจน้อง อยู่วะ
ว่าไงครับ
พี่แล้วก็มีของเรามาขามไหมสรุป
มีห้าชุดอ่ะเอาไหม
เก็บได้แล้วนะหนู
มีห้าชุดอ่ะพี่เอาไหม
เอาเอาเอาหมด
ได้ครับได้ได้
ก็แต่งตัวอะไร
แท้เท่ากัน
มา
ไม่รอเหรอ
เราจะเอา
เออหรอ
อีเทอร์กลับไป
มันแปลกตาเฉยๆเหมือนตอนนี้ฉันเจอเธอสวยมากแล้วอยู่ๆเธอก็มาหล่อจัด
มีใครเนี่ยถอดหน้ากากดีหน้าแก่นี่ปะ
ไม่รอลงไหนอ่ะ
แล้วเราแค่ปรับ
เกือบหล่อแล้วนะขาดแค่เขียวๆแบบ
เขียวอะไร
ข้างเดียวเรื่อยไป ขอบคุณครับพี่น้ำเมา ขอบคุณของขวัญครับ ขอบคุณครับ แต่เป็นแค่
น่าจะหมู
ผู้ชมที่ทำโอ้โห ดูไว้อย่างเยอะเลยอ่ะ
เข้าอยู่
มาทันด้วยเหรอคะ
โอ้
ที่ขึ้นเยอะแล้วพี่แต่เสียงเสียงวิ่งขึ้นอยู่
พี่การันตี
โคตรสวยแค่ร่างกายมันไม่ดีอะ หนูเหมือนอารมณ์เหมือนกินหวัดอะ หนูเป็น
เดี๋ยวนี้เขาต้องปัดเกาะกันไหมอ่ะ
หนูไปโดนตัวหนัก
แล้วแต่จังหวะว่ะพี่อะ
เราก็ทำให้เลือด
ถ้าเจอไม้ที่ยังไม่ปัด
เข้ากระแสเลือด
เราจะมุ่งแล้วนะ
เออเกือบตาย ก็คิดเอาวันนั้นวันนั้นวันนั้นเล่นลี่วันนั้นวันนั้นเออวันนั้นเล่นลี่ใช่ไหม เล่นลี่เสร็จจะบอกแล้วที่ที่บอกไงบอกว่า รู้สึกเหมือนจะป่วยถ้าแบบว่าเป็นอะไรไปป่วยนะ ก็กินยาแล้วก็กินยานอนนะคือเช้ามาตักเหมือนคนตายไปแล้วแบบไม่มีแรงอะ ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วอะ เป็นก็คือแบบว่าตัวร้อนไม่สบายปกติ เขาบอกไม่เขาเขาบอกแค่ว่าเลือดเป็นพิษอะเหมือนเลือดเป็นกรด
เราต้องแบบ
แต่ให้ยาฆ่าเชื้อใช่
โอ้แหลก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 นิดหน่อยนะ ใจเย็นนะเดี๋ยวปิดแอปก่อน
เริ่มแล้วอย่าเมอเด้อย่าเมอเด้มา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 
เราจะเอาอีเทอร์กลับไป เราเอาอีเทอร์กลับไปฝาก ลุง
โอ้ย
สิบเอ้ยคนเท่าคนเท่าคนเท่า มามาคนเท่า เขาน้อยกว่าเรานะ
แอบกรอบบอก
คนไหนดิ มาทางขวามาทางขวามา
เราไปชนชนท้ายชนท้าย
ชนชน
ช่วยเพื่อนหน่อย
โทษครับ
ปื้มใครตัวใคร
หยิบเพื่อน
คุยกันนะคุยกันนะ
วิ่งให้มี
บ่อฟ้าครับบ่อฟ้าครับบ่อฟ้าหน่อย
ก็เอาเลย เอาอีเทอร์นะพี่คุมกลางอีเทอร์นะรอเขามาศพ
ทับศพไว้ทับศพไว้
พี่เห็นไหมครับ
เอ้ยหยิบ
ตรง ตรงกลางนะ
เขาชุบข้างในคนหนึ่งนะขวามือ
พี่อิ่มมาเล่นดิพี่อิ่ม
กดตรงกลางหนู ตัวเดียวกันเนี่ย
ก็ไม่เล่นคนเดียวดิ
ไม่เอาไม่เอา
ก็ตายเล่นตรงกลางเหรอพี่
อิ่ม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 
มามาเคลียร์ฝั่งเดียวกันมาเคลียร์ฝั่งเดียวกัน
เธอบอกว่าปืนใครต่อใครยังไงไม่ท
ก็ตาย
อยู่ตรงเขาอยู่ตรงนู้นนะตรงสแตนอะ
เฮ้ยพี่โลแกน
ทำไม
ร้อย
เขาเป็นซอมบี้เหรอ
เขาได้นะถ้าถ้า
อันนี้คือซอมบี้เหรอ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อีเทอร์เพื่อน
ลองกดอุ้มดูดิลองกดอุ้มดูคู่ไม่ใช่ไม่ใช่ซอมบี้
ที่ก่อน
คีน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 
พี่โป้ตรงสแตนสอง
ไว้ตรงนี้
กลับมาพี่โลแกนกลับมาพี่พี่เจกลับมาพี่เจพี่เจ
แต่งไปเล่นไม่กี่คน
เลี้ยวขวาหน้าซ้อนผมหน่อยพี่ทอย
ซอมบี้พี่เมื่อกี้เขาเหม่อ
พี่
เทียนหน่อยเทียนหน่อย
ตาสองนะ
ออกคนนะครับพี่
ไปดูตรงอีเทอร์ให้หน่อย
เอ็มเข้าไปเอ็ม
ตรงอีเทอร์ตรงอีเทอร์ตรงอีเทอร์ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นคนเดียวใช่ไหม
ตามได้ปะตามได้ปะ
เล่นกับพี่อิมนะครับ
ไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไป
ใจเย็น
ข้างในเล่นอยู่ป่ะพี่พี่ตาเล่น
เล่นอยู่ ก็เหลือสองคน
โอเคครับ
ไม่ช่วยสร้าง
สเตเดียมครับ
ออกประตูขวานะออกประตูขวา
ขวาแล้วขวาแล้ว
หลับหลับหลับ
เข้าเลยพี่ผมรอซ้อนให้อยู่
สามคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเล่นเลยที่เหลือมันต้องไป
ออกไปนะเขาวิ่งออกไปนะ
อีเทอร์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 
มามา
อีกรอบหนึ่ง
เข้าเลยเข้าเลยได้เข้าเลยเราเสร็จแล้วนะ
วันใดที่ไม่เจอ เมื่อเธอขาดอะไร
อ่าหมดแล้วใช่ไหม
สวยพี่ทอยคมมาก
อ่าให้จะเอากล่องไปขายไหม
เก็บเลยครับ ร้อยหรอ
มีคนเอาตรงเนี้ย
มันมาลงมาลง
ต่อต่อ
คนนู้นเนี่ย
ใครเก็บครับ
มากเก่งมากเก่งมาก
วันนี้แค่โคตรคมเลยอ่ะ
ของตีสี่
ลงไหมคน
สี่
เรื่องสิบสี่ไม่รวมประมาณ
ใช่ใช่ไม่รวมวันไม่ได้กันต่อแถวเลยมันเท่าไหร่วะ
สองเมื่อกี้เรานับได้สิบสอง
ต่อคิวเลยครับต่อคิวเลยต่อคิว
พี่ฟูเดี๋ยวครับพี่ทอยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
อีเทอร์เท่าไหร่กล่องตีเท่าไหร่
ครับ
อุ้ยอันนี้ทำอะไรกันเหรอครับ ผมไม่รู้
ต่อคิวดิรับของนี่
อ๋อไม่ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ต้องเอาค่ะไม่ไม่รู้ก็กลับแลนเลยครับ
อีเทอร์อีเทอร์เรทเท่าไหร่ลูกอีเทอร์
ห้าห้าสิบห้าหรือเปล่า
ห้าสิบสามอ่ะล่าสุดใช่ปะเอ้ยห้าสิบหก
ใครที่ไม่รู้นะครับ
เอาแบบเรทเรทขายออกง่าย
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดพูดผิด
น่าจะสิบสามคนนะคะพี่สิบสาม
สิบสองไม่ใช่หรอมีไม่รู้หนึ่ง
ตรงนู้นไม่ตรงนู้นตรงนู้นไม่เกี่ยว
รู้แล้วพี่ผมรู้แล้วพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
ไม่นับพี่วาน
คนนั้นแน่
ใช่
น่าจะรวยแล้ว
สอง
รับกี่คนทั้งหมดตรงนี้สิบสองใช่ไหมหรือสิบสาม
สอง
ใช่หนูนับได้สิบสามคนที่ต่อแถวอ่ะถ้ารวมพี่แม็กซ์ด้วยอ่ะ
สอง
ใช่ใช่สิบสามสิบสาม
สิบสาม ซันนี่
หนูขอโทษ
ข้างหลังซันนี่นี่ใครนะ ข้างหลังซัน
เดียวเดียวเดียว
ตาพี่ตา
อ๋อตาตาไม่รู้นี่ตาสิบสองถูกแล้ว
เห็นต้าแต่แต่เห็นพี่ต้าแล้วแต่ไม่เห็นทางหลังเมื่อกี้มุมกล้องไปไม่ถึง
ทำไมเสียงเหมือนเดียวจังอ่ะ
ซันชายข้างหลังอ่ะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอเคสองสองสาม
เลิศแม่บัญชีาว
สองสองสามศูนย์เจ็ดหกงั้นปัดลงค่ะสองสองสามสองร้อยสองเอ้ยสองแสนยี่สองแสนสองหมื่นสามพันนะหนูเรียกอะไรลูก
ใช่ครับหนูเลขเก้าเก้าเจ็ดห้าครับ
โอ้รวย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 
มันก็ได้เลย
คนอย่างฉันต่อให้รักเธอมา
ผู้เล่นไม่ออนไลน์กูให้เขา
เสร็จแล้วไปเล่นร้านกันไหมคะเพื่อน
ไป
เล่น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 อ่ะมันเล่นอะไร
หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยอุ้ยของมา
แปดห้าแปดครับแปดห้าแปดครับ
สี่ศูนย์
ขอบคุณใจหนึ่งหมื่นด้วยครับผมครับขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ไปด้วยไหม
ขอไปเอารถก่อนได้ไหมเตฟขอกลับด้วยรถก่อน
ไปยังพี่วันพี่วันไปด้วย
ไม่เดินเหรอต้า
อันดีจีนะคะ มีใครไปบ้างพี่ซันนี่ไปด้วยนะไม่มีรถ
เด็กคือบังคับถูกปะ
เอาว่าตอนนี้มีสามแล้วหนูซันนี่พี่ฟู่มีใครไหมครับ
พี่ต้าเขาไปเอาอย่างอ่ะพี่
ไปส่งแลนฟ้าได้ไหมแลนฟ้าได้ไหมสักแลนหนึ่งอ่ะ
อันแดงกันนะ
จะไปเอารถอ่ะ
ไม่มีใครขายวุ้นเลยใช่ครับ
เป็นเรื่อง
thank you
ท้าผมมาเก่งมาก
ไปพี่ฟู่กับพี่กับพี่ซันนี่เลย
เออบอกมีรถสี่แต่ว่าเอามานี่หว่า
ขอบคุณพอใจด้วยครับผมครับ
ชั่วโมง
อะไรนะ
บัตรเมืองอะแล้วเหมือนเราจะเปลี่ยนวันหยุดนะพี่
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เดวิดขาดสองมีใครมาเล่นไหมเดวิดเดวิดเดวิด
อ่ะ
ชื่อร้านเวอร์
เดวิดเวอร์อินเตอร์เวอร์
กันสี่คนแล้ว
แล้วกี่นาทีอะพี่แม่
ขาดหนึ่งนะดีจีอะแต่ว่าถ้าแบ่งไปร้านเดวิดก็ได้ เอ้ย
กี่นาทีอ่ะ
พี่แม่กี่นาทีอะ
ลูกซูซานขายฟรี
หนึ่งนาทีลูก
หนึ่งนาทียี่สิบสี่เท่ากันหมดเลย
ไปสองเดวิด
เฮ้ย โลแกนมานี่ดิร้านดีจี ดูของงัดร้าน
แดงหนูละแดง
แดงขาดสอง
โอ้โห งานงอก
สองเท่าไหร่พี่กำลังไปอ่ะขาดเหรอ
เซฟ เซฟพี่มีนาบอกนะ
ขาดสามพี่
เซฟเอ็นเอ็นวีเดียพี่ค้างไปนึง
โอเค
ให้เอาวันกลับแลนด์แล้วใช่ไหมมีคนรับ
ผมเอามาด้วย
โอเคครับ
แล้วเกียร์ที่อะเซฟพี่ไม่ได้กดร้านนะ พี่เคลียร์ที่นี่ไปนึง
เออกี่กี่วิไม่รู้อะนิดเดียว
ไม่น่าอยู่แล้วครับไม่นะงานงอก งานหยาบ งานหยาบมากๆเออมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ คอมฉันเป็นอะไรไปแล้ว โหลครับคอมค้างไปแล้วครับ เอ้ยคอมเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้เซฟคอมเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
จบก่อนนี้
ทำไมอะ
เหมือนย้อน NVIDIA แล้วหน้าจอดำปีเลยอ่ะ
ตีกันเล่นๆหรือว่าอะไรวะ
แล้วมันค้างมาเลยอ่ะตอนนี้มองแค่จอ stream แล้วเนี่ย
กับใครอะ
เป็นเรื่อง recom ไหมเนาะ
โอ้รีก็ชิบหายเลย
ทำเน็ตทำเน็ตเจอร์แล้วก็ recom ได้ป่าวะ แล้วผมตอนที่มันค้างอะผมปิดผมกดรีไปเลยนะ
รี
มันก็ขึ้นว่าหลุดหลุดออกจากเซิร์ฟ ไม่รู้ว่าได้ไหม
มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
อะอะไรนะพี่ชนะ
อ๋อวันนี้โดนอะไรก็แตกเลยเมื่อกี้ขนาดอยู่คนละมุมยังตายคู่เลย
โอ้ ทักไม่ได้ด้วยดิ ช่วยด้วยช่วยด้วย มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเซฟ ดูได้ครับตอนนี้ เอ้ย คอมเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ฟ้ามันเป็นจังได้จังไหนเนี่ย โอ้คนก็เริ่มดูกันอ่ะงานงอกใจตั้งหมื่นสามอ่ะโอ้ โอ้ เฮ้ยเพื่อนกูช่วยได้วะงานงอกอ่ะ เพื่อนกูอยู่หรือเปล่า พี่ครับคอมผมค้างอ่ะ มันเดินได้อ่ะแต่มันต้องดูจอเล็กอ่ะดูจอใน stream อ่ะ ชอบเธอมานานแล้วฉันเริ่มรู้ตัว เอ้ย เรากด
แก๊งพี่เก่งเขาเอาอีกแล้วอ่ะ
เอาเหรอกดรีคอมได้ปะ
หรอ
เจ็บ
พี่เก่งเขาเอาอีกแล้วทุกคน
ต้องกดอ่ะพี่มันจะได้ยังไงอะไม่ต้องกดอ่ะ
เก่งเขาบอกซันนี่ บวกอะไรนะซันนี่